ให้เข้ามาสูบปลาฟรีได้เลยเลือกบ่อได้เลยครับใครที่มีเครื่องนะครับเครื่องสูบน้ำก็เข้ามาได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นปลาจะกินในบ่อจะเอาออกนอกบ่อจะไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับผมอนุญาตให้ทุกคนมาสูบปลาฟรีๆเพื่อทำกิจกรรมร่วมกันมิตรสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องFC
เอามานำเด้อ
ทุกๆคนนะครับที่มา มาชนแก้ว
แก้วน้ำหรือว่าถ้วยไหวน้ำพระดูนี่
นี่แหละจวดครับจวดจวด เอ้า สวัสดีครับผมปุ้ยจีบี้ครับ
สวัสดีครับผมจ่าบอยเจบีหรือชี่ชาแนลครับเฮ้ย บอแมน
เอาครับผมจ่าบอยเจบีหรือที่ channel ครับ
สวัสดีครับผมปุ้ยเจบีชาแนลเอ้ย
เฮ้ยถูกแล้ว
ดูแล้วบอก สวัสดีครับผมปุ้ยเจบีชาแนลปุ้ยปลาสวัสดีครับ
เมื่อนี้ทำมาอย่างกันนี่ ฮะ
กินข้าวไงกินข้าวนอกบ้าน
กินข้าวสิโอ้นี่อะไรนี่ยังนี่
อันนี้ข้าวเหนียวมะม่วง
มะม่วงโอ้โห
ข้าวเหนียวมะม่วงเอาภาษาเดิมเลยพี่ผมเก็บของกิน
เอางั้นสลับพี่ดีกว่าโอ้ยตาย
อะไรของพี่
ไม่อย่างดอกไปเอาอันนี้ไป
สินะโอ
อุ้ย้
ยกันโอ้ยเนาะยับเลยแต่แรกแล้ว
เอาสิเอาใหม่เอาใหม่
อันนี้เปลี่ยนนี่นะไม่ต้องพอแล้วเปลี่ยนนี่แก้วจบ
เอา
มาแมน
เอา
โอเค เอาไปน้ำจันนี่โอ้เอาไว้นี่ก่อน
มาครับพี่น้องกลับที่กลับทางแล้วได้ที่แล้ววันนี้ผมจะนำเสนอเมนู วัย60 อัพ
ยังผมยังไม่ทันหอดเด้อ
ข้าวเหนียวมะม่วง น้องอันไปเอากระติบข้าวเหนียวให้ลุงหน่อยเร็วกระติบข้าวเหนียวเร็ว
อาทิตย์เขาลูกยังออกบางหลัง
หนูอยากกินอ่ะ
อ้อมไปหลังก่อนเอาโอเคไม่เป็นไร
เดี๋ยวยังออกบางหลังออกบางหลังเฮ้ยเอา
เอากระติบข้าวเหนียวให้ลุงก่อนเร็ว
ทิพย์เดียว
เดี๋ยวมานั่งกินกับลุงนะ นี่ครับ ที่เขาเป็นข่าวดังกันนี่
เป็นข่าวอยู่กกอก
ลุง
ลุงพล
นี่เยอะว่าแล้วใครกินชมพู่ มาลูกมานี่ครับ
ผลไปนั่งข้างลุง
นี่คืออาหารเด็ดของผมที่ผมกินประจำนะครับนี่เลย
นี่คือสเต็กต่างดาว
อันนี้อะไรอาโชว์พี่น้องหน่อยดิ
อันนี้คือแซลมอนครับ
ปลาซิวใช่ไหม
คุณชาย ปะชะมอง
ปลาซิวใช่ไหม สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
มึงดูจากการแต่งตัวมึง
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องอันอันค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย ดังๆลูก
ดังๆ
หนูชื่อน้องอันอันค่ะ
วันนี้หนูว่าทำอะไรเอ่ย
อันนี้ยำปลาแซลมอน อันนี้กล้วยทอด อันนี้ชมพู่
อันนี้
อันนี้ปลานิล
ฮะ ไม่ใช่ ข้าวเหนียวมะม่วง
ก็เนี่ยมะม่วงชมพู่ลุงพล
ของโปรดลุง หนูต้องไปเอาช้อนมาลูกกินช้อนร้อนร้อนกูไป
ปลาช้อน
ไปนานๆนะลูกนะ
ปลาช้อน
โดนแย่งกินแล้ว ร้าน
มีอีกเป็นโล
มา วันนี้นะครับไม่ได้เอามาโชว์อย่างเดียวนะครับเอามากินด้วยครับ
ลูกพี่เห็นยังนี่
นี่ครับ ฮะ
เห็นยัง
อ่ะ เฮ้ยมันไม่ใช่ นี่ข้าวเหนียวของแท้โอ้โห
โอ้ข้าวเหนียวโอ้ยเย็นฝาเทียมเนาะ
เอา มาไงเนี่ยเอา
เอา
อยู่ตรงไหนดีอ่ะเอาเลือกที่นั่งเอาทางนี้ลงมา
มา แย่งซีนยาซีนอีก
มา
เอามา
เอา
เอา
โอเค
ถึงมา
อ่ะงั้นหนูกินข้าวเหนียวไป เดี๋ยวลุงจะกิน
ลุงจะกินมะม่วงกินมะม่วง
มะม่วง กับน้องชมพู่ นี่ครับ
เอาไปยังคือยื่นอยู่
มันบ่ถนัด
เดี๋ยวให้แม่ปอกให้อีกมะม่วง
เอากะทิด้วยลูก กะทิ แซ่บปะ
มานี่พ่อแกะให้แกะถุงให้
ตามด้วยมะม่วง เอากินสิ
ฮะเดี๋ยว
นี่มาแบบ
ว้าสอดคุณใส่
คุณชาย
เอา
แบบ
โอ้ยเซฟก็ตามหาแม่ครัวตามหาผ้าเช็ดมืออยู่
นี่เหรอ
กูเช็ด
นึกว่าผ้าเช็ดเท้า
เอาแกะเลยละบาท
นี่เลย ลุงต้องข้าวเหนียวลูกข้าวเหนียว นี่
กัดหูดาก
ฮะ
บ่แม่นกัดดากถงดากถงดากถง
อะไรกัน
กัดบ่ได้ลูกเขาให้มันระวังจะดิ้นที่ละอยู่ซื่อที่ละ
เอามาสิได้บ่อึดอัดแหม
ก็อึดอัดแล้วย้อนหนูดิ้นละมันจะอึดอัดนี่
น้องชินทำไมอ่ะ
ฮะ
ดินทำไมอ่ะ
อยู่ในห้อง
มันสิดิ้นเฮ็ดหยังวะ
ฉันมาทำอะไร ที
เอาลอ่งเพลงอีพ่อมึงดูลองเพลงอีพ่อมึงดู เพื่อนแท้เพื่อนแท้ก็ได้เพื่อนแท้ก็ได้เพลงใหม่
นี่ครับ
เพื่อนแท้ขี้
กล้วยทอด
ขี้เกียจ เพื่อนแท้ราคาบ่แพ้บ่เคยบ่แพงก็ชีชีพลิกีกะมือห้องให้อยู่นี่ชีใจอีเด้อบอกเพื่อนเอ้ย
ข้าวเหนียว
ความจริงเป็น ว้าว
เอาว่าอยู่นี่อยากฟังเพลงมันบ่นี่ โอ้เดี๋ยวให้ลุงกินข้าวกัน
กินแซลมอนโชว์ กินไม่เป็นครับ
โอ้ยหนูก็กินไม่เป็นหรอกลูก
กินไม่เป็นผมกินในนี้ ของมากครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับ
อาหารผู้สูงวัยสมัยก่อนครับ
อันนี้ก็ของมักหนู
กินได้
สมัยนี้กินได้
ก็สมัยก่อนก็กินได้
เอาคำน้อยๆลูกคำน้อยๆ
ลง
คำน้อยๆเอาลุย
ติดจมูกหมด
โอ้น้ำ นี่เห็นบ่นี่
ถ้าได้มะม่วงกระล่อนหรือมะม่วงอะไร
ครับมะม่วงป่ามะม่วงกระล่อน
มะม่วงเล็กๆอ่ะ
ครับ
บังหัวนะครับเสร็จแล้วก็บีบบีบให้นิ่ม
มะม่วงน้อยบ้านเฮาเนาะพี่น้อง
เอาในมันออกครับ
เม็ด
ยัดข้าวเหนียวเลยครับพี่น้องโอ้แซ่บหลาย
เอาในมันออกเอาเม็ดมันออกครับ
เอาเม็ดมันออก
แล้วมันจะเป็นโบกกับพี่น้องเดี๋ยวข้าวเหนียวยัด
เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร
ข้าวเหนียวใบออกม่วง
ใบโบก
โบกข้าวเหนียวโบกม่วง
โบก กล้วยทอด
โอ้เครื่องเลยลูก สับคำน้อยๆ เอาดีๆเอาดีๆดีๆเว้าอีสานเว้าอีสานเอาดีๆมันสิเงี้ยมึงอีพ่อสับให้
เอาลาลูกเวลา
เว้าเล่าเว้าเล่า
ไอ้น้อยหนอชนกันนี้ มวยเย็นเนาะ
ดี
มวยเย็นเนาะ
อีสานบ้านใดเลย
อีสานบ้านเฮา
ดี
พวกนั้นหนีเที่ยวใช่ไหมเนี่ยขี่รถออกไปข้างนอกเนี่ย หนีเที่ยวใช่ไหมน่ะ
สงสัย
แม่ไม่เอาค่ะ
นี่ครับ
ก่อนคำหนึ่งเดี๋ยวก็เอาแต่มะม่วง
เอามาจวดดินะ
นี่แนวสวดอยู่นี่
โอ้ยเมื่อกี้มือสั่น
จวดเร็วจวดเร็วไอ้สุดท้ายโบก
หมดแก้วนะ หมดแก้วหมดแก้ว
ว้ายผมก็เท่หลายแต่บัดเนี่ย
ไม่รู้อ่ะหนึ่งสองหมดทีเดียว
โอ้ย มาหนูใส่หนู
เหลือปากคุณชาย นะต่อไปก็ จะมา
ร้อยไปเที่ยว
กินแบบนี้แหละครับกินแบบนี้ประจำเมื่อก่อนผมกินแตงโมข้าวบ้างอะไรบ้างไม่ได้ออกคลิป
จำไม่ได้
เดี๋ยว
ไปเที่ยว
ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับวันเสาร์ อาทิตย์ที่ถึงนี้ วันที่เท่าไหร่วะวันนี้เท่าไหร่
วันที่20เสาร์ที่20ครับ
เสาร์ที่20นะครับกุมภาพันธ์
นะ กุมภามี
กุมภามีทันกุมภาคม
กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์ เสาร์ที่ถึงนี้นะครับถ้าวันนี้ปล่อยคลิปประมาณวันที่ ก็เดี๋ยวเสร็จก็ปล่อยเลย <laughs> ไม่รู้วันไหนแต่วันที่20 21กุมภานะครับวันเสาร์กับอาทิตย์นี้นะทางบ่อร้อยซี่นะครับจะเปิดบ่อ8บ่อให้กับพี่น้อง FC นะครับของเฮียตั้มหำโตงจันอ้อร้อยซี่ปุ้ยเจบีแล้วก็ผมนะครับใครที่อยากจะเข้ามาร่วมสนุกนะครับทำคลิป ให้เข้ามาสูบปลาฟรีได้เลยเลือกบ่อได้เลยครับใครที่มีเครื่องนะครับเครื่องสูบน้ำก็เข้ามาได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นปลาจะกินในบ่อจะเอาออกนอกบ่อจะไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับผมอนุญาตให้ทุกคนมาสูบปลาฟรีๆเพื่อทำกิจกรรมร่วมกันมิตรสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องFC ทุกๆคนนะครับที่มาที่ให้เกียรติใช้คำว่า FC ด้วยกันนะครับที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับมานอนค้างอ้างแรมได้นะครับมีกิจกรรมถ่ายหนังเดี๋ยวผมจะมีคลิปกิจกรรมทำคลิป หนัง อลังการงานสร้างนะครับเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์แต่ตอนนี้ผมติดต่อทีมงานบางคนยังไม่ได้เรื่องเอฟเฟกต์นะครับแต่ว่าก็อาจจะมีกิจกรรมในการถ่ายทำอยู่บ้างนะครับแต่ว่าถ้ามันมีเอฟเฟกต์ตัวใหญ่ๆอลังการผมก็จะเซอร์ไพรส์ให้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่รับปากว่าจะมีตรงนั้นหรือเปล่าแต่ว่าผมพยายามติดต่ออยู่นะครับวันเสาร์ที่นี้มาเจอกันอยากทำคลิปอยากทำคอนเทนต์อยากจะทำลง YouTube เชิญครับผมมาฟรีมานอนค้างที่นี่ใครมาวันเสาร์ก่อนก็ได้ใครจะสูบก่อนวันเสาร์ก็ได้นะครับสูบไว้มันแห้ง
ไปแล้วลูก บาย
ก็สูบปุ๊บก็หาวันนั้นเลย
บ๊ายบาย
นะครับอาลองอายองอะอะไรนะ
อันยองอันยองอันยองฮันเดียว
อายอง
อันยองฮารุ
โอเค
โอเคไป
ไป
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ
วันขึ้นวันเสาร์นี่อยากให้ตั้งเครื่องขึ้นวันเสาร์ครับวันอาทิตย์ที่ได้จับปลาแต่เช้านะครับ สิมีกิจกรรมหลายอย่างกิจกรรมหลายเลยล่ะ
จริงๆมาวันเสาร์กลางวันก็ได้
ครับ
คือถึงให้เขาสูบไปก่อน แล้วก็จะรอ เก็บวันอาทิตย์เลยก็ได้หรือมาตอนเย็นวันเสาร์ก็ได้นะครับมาสูบน้ำให้แห้งนะครับใครสูบไว้ก่อนก็จองบ่อไปเลยอนุญาตให้จองได้ถ้ามาเป็นก๊วนเป็นแก๊งนะครับที่นี่เราไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นไม่ต้องห่วงนะครับมีเต็นท์มีอะไรมาพักมานอน บ้านหลังข้างในว่างนะครับพอดีว่าอาจารย์ไข่กลับบ้านไปแล้วก็จะมีกระท่อมแล้วก็มีในตัวบ้าน แล้วก็พวกชานข้างๆก็นอนได้
ครับแม่น
ลานมันกว้างพื้นที่ หลายเอเคอร์ <laughs> มานอนพักได้เลยครับ
ประมาณ35 เอเคอร์ครับ
ถ้าไม่กลัวงูเหลือมครับ เดี๋ยวจะส่งไปหางูเหลือมเดี๋ยวจะส่งไปหางูเหลือม
ผมต้องเฝ้าห้องอาร์ต
เดี๋ยวเฝ้าเองเสียสละให้ เสียสละให้เฝ้าเอง
บอดี้มั้ง ก็นอนของแอร์ได้บ่
ยกแอร์ให้มีเยอะ
แอร์ธรรมศาสตร์
นะครับพี่น้องก็ตามนั้นนะครับวันนี้ก็สุดท้ายก็จากลาพี่น้องไปก่อนวันนี้กินจริงนะครับกินก็อิ่มจริงๆนั่นแหละผมก็กินประจำกินประจำ
เดี๋ยว ผมอยากลองเพลง40 ดีกรี
โอ้โหเพราะมากครับ
ยัง
ถามผมไม่ผมจำก่อนได้ไหม
พี่เป็นคนทำดนตรีพี่ต้องจำได้สิ แล้วผมนี่ยังไม่รู้เลยจะจำเพลงตัวเองได้ไหม
โอ้ จำคำคอร์ดไม่ได้แล้วอ๋อเต้นไปนักร้อง
รับหูฟังเด้อพี่น้อง รับหูมึงเอาตาฟัง พอ
โอเค
อะไร
จากลาพี่น้องไปก่อนนะ
จะหน่อยจะหน่อย
ลองขึ้นมาดิ
มีแต่มึงนี่ล่ะ
หาคอร์ดก่อน
เดี๋ยวได้คอร์ดแล้วโทรหานะครับพี่น้อง
ไปหาฟังเอาครับจากช่องนี้แหละครับ เพื่อนแท้40ดีกรีปุ้ยจีบีวันนี้ผมจำความไม่ได้จริงๆครับมันหลายเพลงในหัว จริงจริง
ช่องรักช่องรัก
ช่องหลักครับช่องจ่าบอยเจบีลอยซี่ชาแนลตามเพจก็เป็นเพจ แก๊งลอยซี่เหมือนเดิมเพจ Facebook นะครับติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็ช่องปุ้ย
ปุ้ย JB Channel
ครับนะครับยังมาอยู่ในก๊วนแก๊งเหมือนเดิม
ติดตามนะครับก็อยู่ในแก๊ง104เนี่ยครับอาณาจักร104เนี่ย
ที่นี่ก็คือบ้านลอยซี่นะครับในนามที่คนรู้จักก็คือบ้านลอยซี่ช่องเฮียตั้มหำโต่งเนี่ย จะสร้างเป็นแก๊งลอยซี่นั่นคือจะเป็นช่องของแก๊งลอยซี่ซึ่งจะมีหลายๆคนที่อยู่ในแก๊งลอยซี่นี้ เห็นปรากฏภาพอยู่ในนั้นนะครับ ทีนี้ว่าช่องแต่ละคนเนี่ยก็จะให้เป็นคอนเซปต์ของแต่ละคนแต่ละคนไปนะก็ฝากเอาไว้ท้ายคลิปนะครับวันนี้ เพลงเพื่อนแท้40ดีกรีต้องขออภัยจริง ตอนแรกกะจะเล่นจริงๆแหละแต่จำคอร์ดไม่ได้ครับผม <laughs> โอเคหลังจากลาพี่น้องไปก่อนนะวันนี้
เดี๋ยววันอาทิตย์ที่ลองสู่พี่น้องฟัง
วันอาทิตย์ มาแล้วมี
วันอาทิตย์
ผมจริงๆก็อาจ ถ้าได้รับปากกับทีมงาน เบื้องหลังภาพยนตร์ที่ผม ร่วมงานด้วยเนี่ยถ้าตกลงกันได้นะครับ ก็จะมีเซอร์ไพรส์แบบอลังการมากนะเรียนเชิญยูทูบเบอร์แต่ถ้าไม่มีก็จะหาอย่างอื่นเล่นกันนะครับ เล่นกันเดี๋ยวเซอร์ไพรส์ไปก่อนนะไม่บอกนะเอาไว้ถึงวันก่อนเดี๋ยวก็รู้นะครับอลังการแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับอ่ะสำหรับผมกับปุ้ยเจบีแล้วก็ทีมงานลอยซี่ทุกคนก็จากลาพี่น้องไปก่อนวันนี้ก็ได้กินของหวานให้ชมกันนะครับอ้าวห่านร้อง
ลาไปก่อนพอกันไหม หันอยากเข้ากล้อง
มาแล้วลูกมาแล้วลูกมาแล้วลูก โอเคครับจากลาไปก่อนสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
เพื่อนแท้ราคาบ่แพงบ่คอยบ่แหงแค่40 ดีกรี กอดกับมึงห้องให้อยู่นี้สิตายอีหลี เด้อบอกเพื่อนเด้อ ความจริงเป็นสิ่งบ่ตายแต่คนที่ตายคือคนที่หูความจริงแอบนอกใจกูเบิดทุกสิ่ง สุดท้ายกูตึกทิมเป็นหมาหัวเน่า แอบนอกใจกูเบิดทุกสิ่ง สุดท้ายกูถึกทิมเป็นหมาหัวเน่า